จามนาโปสกุณาสตาโท โทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตัง พรัญจโยจามนาโปสกุณาสตาโทปาปะกะโหโทสุปินังอากันธรรมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตัง พรัญจโยจามนาโปสกุณาสตาโทปาปะกะโหโทสุปินังอากันสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปานังชีวิตปุโรเปตาเตนะสัจเจนะโสจิเตโหตุโสติกาปาสโพชังโคสติสังฆาโตธัมมานัง ตถาวิริยมปีติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาทุเปกโพชังคาสาเตเตสาปทาตินามุนินาสัมมาทาคาตา สังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวะเจนะโสติโหตุสัพพทาเอกสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจะกาสปังคิลาเนโทปิเตทิสวาโพชังเคสาตเทสยิเตจะตัง ทิตวาโลคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวะเจนะโสติโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกรันเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตันเยวปนาเปตวาจะสาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาติทานโส จวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปะหีนาเตจะอาพาธาตินังนัมปิมเหสินังมาคาหตปิเรสาวปาตานุปาติธรรมตัง เจนะโสติเตโหตุสัพพทาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ